นี่แมทธิวมีซ้อมตอน10 โมง
ครับ
เออไปเดี๋ยวแม่ปั่นจักรยานไป
แม่ไปส่ง
แล้ว <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวไปส่งแมทธิวอยู่สนามฟุตบอลจ้ะ ปั่นข้างหนึ่ง ไปทางไหนจ้ะ ซ้ายหรือขวา ซ้าย โอเคแต่แม่ก็ช้าๆเพราะว่าแม่จับข้างเดียว นี่โรงเรียนแมทธิวจ้ะนี่ ข้างในนี่โรงเรียนแมทธิว Till venstre, høyre. เอ้า
แม่บอกกันสมัยนั้น
เดี๋ยวแม่ก็มากลับบ้านถูกไหมนี่ หมู่ก็ มาหมดแล้วจ้ะทุกคน บางคนกับพ่อแม่มาส่งบางคนก็ต้องเดินมา บางคนกับปั่นจักรยานมาคือแมทธิวนี่เพิ่นปั่นจักรยานมาจ้ะ Hjälpa โอเคฮะเด้ ไป แล้วกี่โมง 12 มาม่าเขาไม่เห็นเต้นละ โอเคฮะเด้ คุณนะเพิ่นไปละ น้ำแม่ล้างมือแล้วลืมเช็ด
อืม
อายงอายงบอก อากลมๆนี่บ่งามแม่มาสั่นนะ
This and Kan jag lite meatballs?
Ja, ta det.
Eller kycklingbollar?
Ja. จ้าทุกคน มื้อนี้สิเฮ็ดทอดมันไก่จ้ะ ทอดมันไก่อันนี้ไก่800กรัมนะเล็ก
ครับ
ไก่บด800กรัมจ้าทุกคน เดี๋ยวมาสิเฮ็ดไปบอกส่วนผสมไปเนาะเดี๋ยวขยำกันจ้ะ ไก่บดหมูบด ดัดแปลงมาจากทอดมันปลาจ้ะสมัยสมัยนี้เพิ่น พัฒนาทุกอย่างจ้ะ อันนี้เป็น พริกแกง ขยำเข้า ผงปรุงรสกับน้ำตาลจ้ะ กะเอาเด้อทุกคน นวดไปให้เหนียว
มันจะใส่ให้ไหมป๊อ
บ่ ยืนให้กำลังใจแม่ ประมาณนี้จ้ะ
ไข่หนึ่งฟอง
ไข่หนึ่งฟองถ้าไม่พอก็สองฟองก็ได้จ้ะ
ทำไมพ่อสามฟอง
<laughs> อันนี้เป็นแป้งโกกิผสมกับแป้งมันจ้ะสองอย่างปกติข่อยใส่แป้งโกกิอย่างเดียวมื้อนี้ข่อยผสมทั้งสองจ้ะ ใส่ไป กะเอาคือเก่า ผสมปรุงรสด้วยน้ำปลาจ้ะ ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวสิเข้มไป เดี๋ยวขอนวดแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวมาใส่
ใบมะกรูดแล้วก็
ถั่ว
ถั่วฝักยาว
เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ ขยำเหนียวแล้วจ้ะ ใส่ลงมาเลย
ใส่ลงมา
ใบมะกรูดกับ
ถั่วฝักยาว
ถุงมือแม่จะหลุดเพราะว่ามันเหนียว ใครสิใส่น้ำมันพืช ลงไปน้ำเลยก็ได้นะจ๊ะแต่ข่อยสิบ่ใส่จ้ะแต่ข่อยสิไปใส่ตอนข่อยปั้น
อือฮึ
แล้วแต่ความสะดวกภายมันจ้ะทุกคน
ครับ
โอ้ยน่ากินนะ
อือฮึ
น่ากินแล้ว ปรุงรสได้ตามชอบจ้ะทุกคน
อือหือ
แล้วก็ได้แล้วก็เดี๋ยวมักทิมไว้ก่อนจ้ะ
ผู้ช่วยบักยองมา
ผู้ช่วยบักหยองมาทิมไว้เดี๋ยวเราเอาไปทอดจ้ะทุกคน เอาหยอง ปิดไว้
อย่างนี้ทุกคนต้องทำแบบนี้
ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวมันจะปั้ง
ไม่ใช่ <coughs> นะครับทุกคนวันนี้บักยองมาทำอะไร
นั่นน่ะสิ
number 1
number 1
เอาให้ทุกคนดูนี่บลูเบอรี่ แม่ล้างแล้ว
โอ้ย บลูเบอร์รี่ที่ตักมามือนั่นน่ะจ้ะทุกคนล้างทำความสะอาดแล้ว
อร่อยดี
ใครที่กินกับโยเกิร์ตเมื่อเช้า
ผม
เหรอโอ้โหเป็นตาแซ่บเนาะ
อร่อยดี
แม่ทำความสะอาดปล่อยให้น้ำมันหยดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิเอาเข้าตู้เย็นไว้ให้ยองกินกับโยเกิร์ตส่วนแมทธิวบ่กินเลยจ้ะนางบ่กินเลย หั่นล่ะ
แล้วก็
ปากดำหมด อีหยังอะ
นี่ คน
<laughs> จะทำทอดมันไก่
ทอดมันไก่
ตามที่เห็นวิธีปรุงรสเนาะจ้ะทุกคนโอเคได้เวลาทอดบ่
ครับ
วางไว้
โอเคทุกคนมาทำทอดมันไก่
<laughs> ทอดมันไก่จ้า
ตรงนี้มีอะไรทุกคน
อันนี้เป็นน้ำมันพืชจ้ะทุกคนมือล้างสะอาดแล้วนะจริงๆว่าจะใช้
แม่ น้ำมันพืช ล้างสะอาดแล้ว
ถุงมือแต่ว่าเดี๋ยวมันติดมากเอามือนี่แหละ
ถุงมือ ครับ
รสชาติ แม่ครัวบ้านๆมันต้องใช้มือทุกคน
เหมือนเดิม ครับ
<laughs> โอเค ตามสะดวก
จริงๆใส่อันนี้มดก็ได้ทำหนึ่งใหญ่แต่ว่า
เหรอ เหรอ
<laughs> ครับ
หนึ่งใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหไม่ไหวมั้ง แบบนี้จ้ะทุกคน
โอ้สวยมากสิ
แบบได้ก็ได้ตามสะดวกใส่ลงไป
ต้องใส่น้ำมันมือเพราะว่ามันไม่ให้ต้องติด
มันจะได้ไม่ติด
มาพูดภาษาไทยโอ้ดีมากครับ
ผมพูดภาษาไทยดีมากทุกคนชมอาหยองอาหยองขอบคุณมากเลยเด้อทุกคนจ๋า
ขอบคุณครับ
อาหยองก็มีความพยายามจ้ะ
ผมรู้ผมพูดบ่ถูกแต่ว่าผมรู้ทุกคนจะเข้าใจ
ผมรู้ว่าผมพูดบ่ถูกบ่ทึก <laughs> แม่ก็พูดตามอาหยองบ่เป็นคือกัน
บ่ถูกแต่ว่าคิดว่าทุกคนเข้าใจ
บ่ถูกคือกัน เข้าใจทุกคนเข้าใจเนาะอาหยองก็เข้าใจเนาะ
เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจถามแม่แล้วแม่จะตอบ
ถ้าไม่เข้าใจเลย ทุกคนเข้าใจไหม
ครับ น่ารักดี
น่ารักดีอาหยองเหรอ อาหยองน่ารักดีพี่น้องเอ้ยส้มเจ้ากรก็เป็นได้ลูกข่อย
ช่วยแม่ทำกับข้าว
ช่วยทุกอย่างอาหยองนะ
อันนี้อร่อยมาก
เหรอ
กินกับข้าวสวย
โอเคเราทอดประมาณนี้ก่อนจ้ะทุกคน
ประมาณนี้
แผ่นเอฟเอฟเลยจ้ะทุกคน
เอฟเอฟ
ไก่นี่เพิ่นสิฟูกว่าหมูจ้ะทุกคน
อือหือ
จะฟูกว่าหมู
ฟูแต่ว่าไม่ใส่ ผงฟู
ไม่ใส่ผงฟูใช่
อืม
เราก็นวดเยอะๆไงเรามันจะได้ฟูๆ
ครับ
เราใส่แค่ที่ ให้ทุกคนดูนั่นแหละใส่แค่นั้นเลย
อือหือ
ปรุงรสครั้งเดียวเนาะ
ครับ ปักอึบอกว่ามันได้แล้วครับ
ได้แล้วบ่
อือหือ
อีหลีบ่
ครับ วางตรงนี้
ก่อนเบลเลอร์เลย
ตอนนี้มันใหญ่มากแต่ว่ามันจะหล่น
มันจะ ไอ้นี่ลงมาอีกมันจะเหี่ยวลงมา
ครับมันจะเหี่ยว อือหือ
ต่อจากทุกคน
ต่อจ้าทุกคน
ต่อจากทุกคนเอาแบบไหนแบบกลมๆก็ได้นะนี่อย่างนี้เอาเปล่า
อือหือ
ลองได้นะลูกนี่เราใส่ลงไปเลยได้หลายแบบ
ลูกชิ้นไก่
เป็นทอดมันกลมๆได้
อือหือ
เชื่อแม่
ครับ
แม่อยาก <laughs> เล่น <laughs> เชื่อแม่นะหยองแม่อยากเล่น
เล่นได้ เมื่อไรผมทำกับข้าวผมชอบเล่นด้วย
เหรอ อีหลีบ่
อือหือ
ใหญ่เล็กก็ได้เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นี่
ครับ
ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรเยอะ
อืมอืม
อันหยองเป็นคนภาคด้วยจ้ะ เห็นไหมอย่างนี้นะลูก
เห็นครับ
โยนลงไปเลย
ดูสิทุกคน
กลมๆเล็กใหญ่ตามใจชอบ
ครับ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆแม่ตลอดไม่เคยได้เล็กกับเขาหรอก โอ๊ยน้ำแม่ล้างมือแล้วลืมเช็ด
อือหือ
อันยองบอก อะกลมๆนี่บ่งามแม่ว่าสั่นว่า <laughs> อะกลมๆแบบนี้บ่งามว่าสั่น
อืมต้องชอบไปนู่น
ชอบอันนู้นก็ไม่เป็นไรเราก็
ไม่เป็นไรต้องลองชิม
ทำ เหมือนกันรสชาติเหมือนกัน
ครับ อืม
อันนี้สุกแล้วมั้งเนี่ย ใส่ก่อน สุกยัง
สุกแล้วสิ
<laughs> ก่อนเบลอเลยอันนี้
โอ้เริ่มเลย
ตัวไหนที่ลงก่อนนะเราจะรู้เลยว่าสีมันเป็นยังไงอะลูก
ครับ
อันนี้รอแป๊บหนึ่ง
ครับ ทุกคน แม่ชอบแบบนี้
<laughs> ไม่มันก็ได้หลายให้ทำยังไงก็ได้ให้มันน่ากินนะลูก อะไรก็รสชาติมันเหมือนกันนั่นแหละมันจะเป็นรูปอะไรก็รสชาติมันเหมือนกันหยองเอ้ย
ครับ
ปั่นกลมๆแล้วก็ปั่นแบบนี้ไปจ้ะทุกคนนี่ ปั่นแบบนี้ไปสองรอบปั่นกลมๆไปสองรอบจ้ะอะหยองงั้น
อือฮึ เดี๋ยวอันนี้จะทำอะไรดี
เออทำอะไรอะ
เอาหนึ่งใหญ่
หนึ่งใหญ่เลยเหรอใครจะเอาอะหยองกินเหรอ อะหยองชิมไปหนึ่งอันอร่อยบ่
อร่อยมาก อร่อยมาก
อีหลีเด้อ
จริงกับอันนี้ดูสิทุกคนมันน่ารักดี
<laughs> ช้อนค่ะ
สอง
ส้อมโอ้ยลืม
ไม่เป็นไรเริ่มได้
ต้มยำไก่จ้า
ต้มยำไก่
ให้นุ่มๆสด
อันนี้เป็นน่องไก่
เป็นไก่ทั้งตัวครับเอาครึ่
ไก่กันตัว
งตัว ใส่ ผักชีลงไปจ้ะ เอาง่ายๆจ้ะทุกคน ปิดไฟ บีบบักนาว
ปีกปากนาวโดนมะนาวพูดอะไรก็ได้ อย่างนี้ทุกคนสวยมาก
เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
บักนาวหนึ่งหน่วยพอบ่
พอครับ
โอเค
โอเค
จ้าทุกคนทอดมันไก่ <laughs> น่ารักดีเนาะจ้ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปจัดใส่บ่แม่นใส่จานนี่จ้ะใส่ถาดจ้ะทุกคนจังสิพอกินเนาะไทยบ้านนี่เนาะ จะใส่ถาดซั่นแล้วจ้ะบ่เป็นหยังจ้ะ ให้เพิ่นกินหลายๆหั่นล่ะทั้งกินทั้งห่อจ้ะทุกคน เฮาก็ เต็มที่ มีสองแบบเด้อจ้ะนี่ ปั่นกลมๆนะ
มันน่ารักดี
ไอ้ยองบอกไม่นะไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
ครับ
ชอบอยู่
อือหือ
แม่บอกว่ารสชาติมันก็คือกันนั่นแหละ ไอ้ยองบอกว่ามันบ่งาม <laughs> บ่งามก็กินได้
อย่างนี้
จ้ะทุกคน ประมาณนี้นะจ๊ะโอเคทุกคน บางคนก็ถามว่าน้ำจิ้มนั่นน้ำจิ้มนี่ ต้องใส่ต้องกินกันนั่นกันนี่กินอย่างเดียวน้ำจิ้มไก่นี่แหละจ้ะเพราะว่าหนุ่มๆบ่มักกินน้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มอาจงอาจารย์น้ำจิ้มอีหยังเพิ่นก็บ่ค่ายกินจ้ะเฮ็ดแล้วก็ทิ่มกะเอาแค่นี้พอจ้ะ โอเคจ้ะทุกคนโอ้โห มาเป็นถาดเลยจ้ะทอดมันไก่เนาะจ้ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวให้ไปตักต้มยำต่อจ้ะ
จานนี้ทุกคน ต้มยำไก่
พอได้มีซุปสดจ้ะทุกคน ยังไม่เอาเองค่ะ
โอเค
ขอแม่ขอกระดูกได้ปะปีกไก่ก็ได้
เอาได้
แม่ไม่ค่อยชอบไอ้เนื้อเท่าไหร่ ต้องกินปีก สดฮ้อนๆพี่น้องจ้าจังสีแซ่บ ขอถ่ายรูปก่อน เอามาพ่อ โอ้ยองตักเข่า <laughs> เอามา ลีลา
For me?
For you.
Yes.
Only?
Yes.
วางเพราะวางไหนดี
For me? No, it's for me.
For you เหรอ
Yes.
เพิ่นสิวางตรงนี้ จ้ะ
If you want to try, you can taste.
โอเค Thank you.
If you're nice.
ยกของ
Är det något speciellt eller?
วางเลยพ่อ Lägga först. Lägga อ่ะ มาเก็บมาเอาวางก่อนลูก
Jag tar fram ett glas den där.
จ้าทุกคนอาหารเย็นวันนี้เนาะจ้าทุกคนง่ายๆเลยทอดมันไก่จ้ะ ต้มยำไก่คือกันเนาะจ้ะต้มยำน้ำใสเนาะ
อันนี้เมนูไก่
เมนูไก่
สวัสดีครับทุกคนบากยองมาอีกแล้ว สวัสดีครับมาสบายดีบากเคียบมาอีกแล้ว
En baksida.
โอ้ Husker du ditt namn?
Of course.
<laughs> ทักทายกันได้จ้ากินข้าวแลงกันได้จ้า
กินข้าวแลง
โอเค ตักเลย โอ้ โอ้โอ้มามาวินนะ
Oh.
ตักก่อนเลย
Win Leo?
เอ
Shit.
อโอ้ <laughs> ใครไม่รู้เอาเลย
Jag vill först. Ja.
เอา
Can you give me paper, Mama?
แม่ชนะเห็นไหมโอ้เล่นคนเดียว
But don't do this first. Okay, thank you.
อะไร
Like you do. Yeah.
ไม่อยากได้หรอ
ต้องเอาข้าวเยอะ
อันยองเอาเขียบเอากลับเลยครับ
ว่าอเล็กเสร็จ แล้วนี่ก็โทษครับ
In that you can say you ding dong.
เอากลับเลยครับเอาเองเลย
Är det samma sak eller?
อีแกเว่นตะ สั่งนะ
Jag vet inte vad det. เอาเลยทุกคน
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
วันนี้แม่ชนะ
แม่ชนะ เออให้แม่ชนะหนึ่งวันเถอะ
แม่
Mamma. Mamma, titta här.
น่ารักบ่ทุกคนนี่ มันเป็นถาดจริงๆแหละถาดพวกถาดอันพวกถาดละสั้นยาพวกอีหยังจังสี่จ้ะพวก มันฝรั่ง อบมันฝรั่งอีหยังจังสี่จ้ะ ถาด มันหย่อส่วนมา
มันสวยขึ้นกว่า
พวกกระแทงจังสี่นะจ๊ะทุกคน
อืมทุกคน มีต้มยำ
Liksom köttbulle eller kyllingbolle.
Ja, ja.
<laughs> Det er som det kaller kyllingkake.
Mm. Jag tar detsamma.
Samma fiskkake i Norge.
Ja.
ครับ
อ๋อ
Liksom.
Ja, det heter, that's vad jag frågade förut, what it was inside.
Ja.
อืม
<laughs> ของบักหยองจ้ะ ทุกคน กินข้าวจ้ะ
กินค่ะ
โอ้เขียบเอาแต่อันชัดบอลเลยเหรอเขียบ
เฮ็ดบอลแล้วมันน่ากิน
<laughs> เกว่าชิกูด
มีต้มยำ
ทุกคนจากกินข้าวน้ำกันเด้อเป็นจะได้สำบายดีกันบ่น้อ
อืม
ทุกคนรู้ว่าแมทธิวจะชิมอะไรก่อน ข้าวกับน้ำซุป
นี่โอ้โห
อร่อยดี
อร่อยดี
อร่อยดีใช่ไหม ใช่อร่อยจริงๆ
อืม
เผ็ดไหม
โอเค
Kanske lite.
ยิงเอา
อืม
ต้มซีซัน
ทอดมันปลา ทอดมันไก่
พี่น้องจะให้เบิ่งข้างในจ้ะ แบบนี้ เห็นบ่จ้ะ ก็คือแบบทอดมันบ้านเฮาเลยจ้ะ แซ่บจ้ะ
แซ่บจ้ะ
ต้องชิมผักอีแม่
ผักไอ้แม่
ยังไม่ได้ชิม Det smakar bara vanlig sallad.
มันขมใช่ไหมมันขมนิดๆใช่ไหม
แต่ว่าแซ่บดิ
ใช่มันอร่อยดี บักเขียบชอบจิ้มหรือเปล่า ชอบไหมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องจิ้มครับ
Testa.
เทสตา
อืม
แต่แบบนี้ก็อร่อยแล้วนะ
แบบเรียนมาบอลเลย
ใช่ อร่อยจ้ะ
อร่อยมาก
ทอดมันไก่อร่อยจ้ะ
ครับ
สรรหาเฮ็ดไปสั่นจ้ะทุกคน ถามสองหนุ่มว่าสิกินอีหยังเพราะว่าป้าป๋ากินหยังก็ได้จ้ะที่เฮ็ดได้ สองหนุ่มนี่ถาม สิกินหยัง อาหารไทยว่าสั่น อีแม่ก็อาหารไทยหยังน้อวะ เออคิดเอาก็ได้
อาหารเผ็ดเผ็ด
อาหารจะเผ็ดๆแต่ไม่ชอบเผ็ด <laughs> มันบ่
อือฮึ
ต้มยำอร่อยอ่ะ
ก็มีไก่ด้วย
อร่อยอะพ่อทอดมันไก่อร่อย กินไป ถูกใจคัก เอาข้าวนิดเดียวเอากลับเยอะ
ครับ
ไม่ใช่เอาข้าวเยอะเพราะมันมีหน่อย
ๆแมทธิวกินได้แหละแต่พ่อ ให้พ่อกินกับเยอะๆกินข้าวน้อยๆแมทธิวต้องกินข้าวเยอะๆ กินอะไรก็กินพูดถึงอ่ะ
ครับ
ทอดมันไก่อร่อยจริงๆนะ
ครับ แล้วก็วันนี้ วันจันทร์ สีเหลือง ต้องใส่สีเหลือง
ยังไง
ผมใส่ด้วย
อือฮึ
มันเป็นเป็ด
มันเป็นเป็ด
พรุ่งนี้วันสีชมพู วันอังคาร ไม่รู้ว่ามีบอก
มีสีชมพูบอก
ไม่รู้
ยืมของอเล็กอเล็กไม่สีชมพู ตัวเองมีฮูดนะ
อืม
แต่มันร้อนไป มื้อเช้านี่ไปส่งเพิ่นตอน10 โมงเช้าจ้ะ ปันบ่ได้ไปส่งดอกจ้ะปันไปเป็นหมู่เพิ่นน่ะ10 โมงเช้า
แต่ก่อนต้องชิมอันนี้
ชิมครับเล็ก
อืม
อันยอง
เหมือนกัน
มันเหมือนกันนั่นแหละลูก เพิ่นยังติดใจอันนี้ เพิ่นยังว่าอันนี้มันดีกว่าอันนี้เพิ่นนะ <laughs> อันยองคือเด้อ
Or you want me to sing it?
หนู Thank you.
Jag har
อย่าร้องนะแม่ ปวด
You think so bad?
Ja, det visar på TV.
โอ้นาย
Åh.
โอ้นายโอ้นาย
Som
Två tjejer som sjöng för dåligt.
Känner du mig?
Nej.
Ja. Inte podden.
อู้ไก่ฟิเล่ ไม่ใช่ แซ่บใช่ไหมแม่นี้
อันยองนั้นยังว่าอันนี้แซ่บกว่าอันกลมๆพี่น้อง บักเกียบเอาแต่บักกลมๆมาบักเกียบ
อือฮึ อืม
ก็เฮ็ดไปเนาะ จะกินจินตนาการไปสันแล้ว จริงๆแม่จะเสียบไม้เนี่ย อเล็กบอกไม่ต้องนะ
มันจะไม่สวย
แม่จะทำแบบเป็นทอดมันเสียบไม้อะ อันยองบอกไม่ต้องเอาแม่
ไม่ใช่แบบนี้ก็
ร้อนเหรอ
ยงคือว่ามันร้อนเพราะว่ามันทอดน้ำมัน
What? Varför sjuker?
อันยองหอน
Because he's the one who never open.
ใช่
อะไรมันหนาวทุกวัน
อันยองน่ะนะ
อืม
หนาวทุกวันก็เขาเลือดน้อย
อือฮึ
ก็หมอบอกแล้วว่าเขาเลือดน้อย
น้อย
Han har mindre blod därför.
บางพี่
Va?
น้อย นี่อร่อย
ไม่ทูไม่ได้ยินว่าพูดอะไร
อะไรนะ
อะไรไม่ทูไม่ได้ยินว่าอะไรพูดอะไร
ไม่ได้ยินว่าเล็กพูดอะไร
ไม่
อืม
ไม่ได้
อืม ปิด
เอาอีกที่หนึ่ง
เอ้า
Man kan få det benen.
ว้าว ว้าว
เอาเนื้อกับกระดูกมาแลกกัน
Shake lite bit.
Kallas, vad heter det?
อายง พูดอยู่นั่นแหละยังไม่กินหมดเลยนั่นน่ะ อิ่มยัง
อิ่มแล้ว jagกินได้
อ่าฮะ นี่ทุกคน โอ้ยเพิ่นจับจองกระปุกห่อข้าวเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเพิ่นสิห่อข้าวสั่นแล้ว
Yes. Yeah, I want tomorrow. Like this. And oj. Can I only take meatballs?
เดี๋ยวพอได้
Eller kycklingbollar?
เอา โอ้โห
Look like I used them. <laughs> I'll take one.
พอไหม
Yep.
พอจริงๆโอ้ยพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นขอเอาแต่อันกลมๆเด้อเพิ่นนะได้ห่อหนึงพี่น้องห่อข้าวเที่ยงมื้ออื่น เหลือซ้ำนี่ เอาไว้กินมื้ออื่นเช้าจ้ะเดี๋ยวข่อยสิเอาไว้กินมื้ออื่นเช้ากับข้าวโอเคจ้ะทุกคน Är du förnöjd med din matpacka?
Yeah. Baksida is happy for her whole tomorrow.
โอเค อะไรอ่ะหัวเราะพ่ออันนั้นน่ะโอเคจ้าสุภูสุก้อนมือนี้กะขอบคุณที่ทักทายกันเนาะจ้าขอบคุณที่แวะชมคลิปวิดีโอของครอบครัวธรรมดาธรรมดาเนาะทุกคนจ๋าเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะจ้า สำบายดีสวัสดีบ๊ายบายหัวเราะอะไร
Bye bye.
คือเนาะ
Bye.